ค่ะมื้อนี้แม่โจ้พามาทำอันปลาร้าทรงเครื่องเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แม่ก็ หมกแล้วเด้อค่ะให้ให้ว่าเป็นหมกหมกปลาร้าเนาะค่ะหมกปลาแดกบ้านเฮาเด้อพี่น้อง หมกเตาถ่านหอมๆค่ะ นี่เด้อค่ะปลาร้าเฮาแซ่บๆเด้อค่ะเป็นปลาร้าอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ค่ะพอรวยก็จะบีบบักนาวเด้อค่ะเด้อปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง แซ่บๆหอมๆใบตองเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากค่ะ ชาวอีสานบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ หอมๆค่ะหอมปลาแดก ใส่ผักอีกโลดพอเออ มาเด้อค่ะไผอยากหมกปลาแดก หอมใบตอง หมกเตาถ่านเนาะค่ะเนาะแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากยั่วๆเด้อค่ะเด้อ ของคือเป็นมั่วๆ เอาออกมาแล้ว หมกปลาแดกเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆเลยจ้า หมกปลาแดกอีสานบ้านเฮาค่ะหอมใบตองพี่น้อง ยั่วๆเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้หมก หมกปลาร้าหอมๆปลาร้าทรงเครื่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆจ้า ไปกับข้าวกันไปเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้แม่โจ้นำเสนอ หมกปลาร้าทรงเครื่องจ้าแซ่บๆแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ หอมเตาถ่านค่ะหมกเตาถ่านตอนหมกบ่ได้ถ่ายเด้อค่ะเด้อลืมเนาะค่ะเนาะถ่ายบ่ทัน ก็เลยพามาปรุงทรงเครื่องเลยเนาะค่ะทีเดียวเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะที่ส่งให้ช่องแม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะพี่น้องให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ